สวัสดีครับ นี่คือช่องบักสันบ้านนะนะครับผม วันนี้ก็มา
โอ้บอกแฟนติดตามเปิดดูดิ
สอนคนใหม่นะครับผม
<laughs>
มาสอนคนใหม่ที่มาใหม่นะครับ ขั้นตอนในการป้อนนมงัวนะครับงัวออกใหม่นะครับผม ไป ไปดูกันครับ อืม
ไปยาก
นี่ครับก็จะเป็นนมนะครับผมที่ ต้มไว้นะครับ เป็นเครื่องต้มนมนะครับ ให้ร้อนที่สุดนะ ให้ร้อนถึงหกสิบองศาขึ้นนะครับผม แล้วก็เครื่องก็จะปรับลงมา ให้เหลืออุณหภูมิ สี่สิบ องศา สี่สิบสอง องศา สี่สิบสาม องศานะครับ ถึงจะป้อน งัวได้นะครับผม ลูกงัวได้นะครับผม อ่ะ นี่นะครับก็ ขั้นตอนแรกนะครับ งานแรกของ พี่เขานะครับผม อ่ะ วันแรกด้วย
แรกครับงานแรก
<laughs> วันแรกงานแรกนะครับ
เซอร์ไพรส์วันแรกเลยครับ
แต่งตัวฟาร์มงัวแต่งตัวฟรีสไตล์นะครับ ขั้นแรกก็จะมีรองเท้าบูทนะครับผมรองเท้าบูทนี่ ต้องมีประจำของเขาเลยครับผม แล้วกางเกงก็เอาเป็นกางเกงที่ใส่สบายที่สุดนะครับผม แต่การแต่งตัวไม่มีกำหนดว่าจะใส่แบบไหนนะครับ ไม่ได้มีชุดไม่ใช่เป็นชุดโรงงานนะครับผม
ขาดขาดไม่ได้รองเท้า
ส่วนมาก ส่วนมาก ไองาน งานอิสราเอลจะไม่มีชุด ที่ใส่นะ ส่วนมากนะ ถ้าไม่ใช่เป็นพวก ร้านอาหารนะครับ จะไม่ค่อยมีนี่เป็นงานงานสวนงาน ฟาร์มนะครับ งานเกษตรจะไม่ค่อยมีชุดนะครับ นี่ครับ การให้นมงัวครับ ก็ให้ให้อยู่ที่ อ๋อมันถึงขีดนะพี่นะ หนึ่งจุดห้านะครับผมหนึ่งลิตรครึ่งนะครับผม
ประมาณลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งนะครับ ตักไปเลยลิตรให้มันได้ลิตรครึ่ง นมก็นี่นะครับ เป็นงานงัวน้อยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ สอนง่ายนะครับ มันไม่ ไม่เหมือนงานรีดนะครับ งานรีดมันจะมีอะไรกระจุกกระจิกหลายอย่างนะครับกว่าจะเป็นได้นะ
ระบบล้างระบบ
ใช่ใช่ใช่
เยอะ
แต่งานงัวนี่จะยากตรงที่การทำคลอดนะครับ การแนะนำการทำคลอด การดูอาการงัวนะครับ แล้วก็ การเช็คงัว งัวน้อยนะครับ ในการป่วยการอะไรมันจะยากแค่ ไม่กี่ที่นะครับ นะ แล้วก็ การดูงัวน้อยนี่ ประจำนี่จะไม่ได้เหนื่อยในการเข้ากะนะครับ จะเป็น แบบงานกะเดียวยาวนะครับ แต่พี่เข้ามาใหม่พี่ก็ต้องฝึกทางรีดด้วยเพราะว่าการที่พี่เขาให้พี่เขาไปวิทย์ไปไปรีดด้วยคือให้เป็นสแปร์กันได้ทุกคนนะครับเปลี่ยนกันได้ทุกคน เพราะคนนี้ไม่คนนี้เข้าไม่ได้คนนี้ก็เข้าแทนได้นะครับคนไทยต้องเปลี่ยนเป็นงานทุกที่นะครับ สามารถทำคลอดเป็นไม่ว่าคนรีดก็ช่าง คนดูงัวน้อยก็ช่างต้องรีดเป็นต้องดูงัวเป็นต้องดูทำคลอดเป็นทุกอย่าง ถ้าวันไหน โชคดีก็อาจจะได้ดึงงัวก็ได้ พอยามหนาวก็ ส่วนมากยามหนาวจะไม่ค่อยได้ดึงมากมายหรอกวางมาบนนี่แหละเอาออกมาแล้ว
นี่เราไว้ไหน
วางไว้ผมจะปิดฝาไว้ แล้วก็ใส่ไปนู่นใส่ไปบนเก่า ใส่หัวจุกมัน
ต้องใส่ตัวดูดใช่ไหม
อ่าหัวจูดมันอยู่ในตะกร้าระวังระวัง หัวดูดในตะกร้านะครับ
นี่คือใส่หัวดูด
อืมใส่หัวดูด
ล้างแล้วเรียบร้อย
ใส่เลย
ปึ๊บ
จับอย่างนี้ นี่จับแบบนี้ฉันจะบอกเวลาใส่ อ่ะถือกล่องก่อน
โอเค
เวลาใส่ใส่แบบนี้จับ
นี่นะครับวิธีใส่นะครับอ่า
ดูดูมันหน่อยให้มันตรงข้ามกัน
จะมีเทคนิคอ่า
นี่ จับแบบนี้
อ่าโอเคมันจะใส่ได้ง่ายนะครับ
เออมันจะมันจะง่ายเออลองดู
อ่า
เอียงข้างเขาเออ ไหลมันมันเองไหลอ่ะ ถ้าใส่อีกแบบนึงมันจะยากจับให้มันอย่างนี้เลยแบบลงนี้เลย เออ แรกๆมันจะไม่ไม่รู้จังหวะมันดอกเดี๋ยวมันรู้จังหวะมันก็เข้าง่าย ไปไป พยายามดูหัวให้มันเฉียงกันเออมันจะได้งัวเวลางัวมันดูดมันจะได้อันนี้มัน
ให้มันตรงใช่ไหม
ไม่สำลักมัน อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนป้อนเลยนะครับผม อ่ะนะครับนี่นะครับก็อยู่ในโรงนะครับผมโรงให้นมงัวแล้วนะครับผมโรงงัวน้อยนะ หลายมากหลายขนาด สอนกันไม่ได้ สอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยวางไปเลยถ้ามันแม่นั่นก็วางไป
เอาลงใช่ไหม
ไม่เป็นไรวางไปเลย
ว่ามันไหล
เออมันไหลอย่างนั้นแหละมันรูใหญ่อย่างนั้นแหละแล้วมันก็กินเองมันวางวางวางใส่ไปเลย นะครับงานก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าโชคดีก็อยู่ประมาณนี้แหละครับถ้าโชคไม่ดีก็อยู่สวน อยู่คำพม่านะครับ ถ้าโชคดีหน่อยก็แดดก็ไม่ค่อยได้เจอ แล้วแต่ดวงคน ดวงไม่เหมือนกันนะครับ งัวเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับงัว ไม่ใช่แค่นี้นะครับมีอีกที่หนึ่งด้วยนะครับนี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม
สีนี่มันขาวดี
อ่ามันมันมีหลายสีไง อ่า ปล่อยมันเลยมันก็เข้าไป แล้วเข้าไปเองมัน
หิวแล้วหิวหนักแล้ว
อ่านี่นะ
หนักแล้วหิวหนักแล้ว
เราจะได้ไปเที่ยวทัดไปแต่เพราะว่ามันมีวันที่สิบสามเขาบินเด้
อ่า
วันที่สิบสามเขาบินก็ยกน่าจะเที่ยวทัดไปแล้วน่าจะเป็นฉันแน่ชัวร์แท้ เพราะว่าวีซ่าวีซ่าไอ้พวกไอ้พวกมดวีซ่าจะได้กลับก่อนอยู่แล้วไง
เพราะว่ามันต้องระบายออกครับครับ
ใช่มันต้องเอาคนมดวีซ่าระบายออกก่อนแล้วก็เอาคนที่ขอกลับกลับตามหลังประมาณนั้น
สลับหมุนเวียนกัน
ใช่
หมุนเวียนทุกรอบทุกรอบ
ถึงถึงคนถึงคนไอ้มดวีซ่าไม่ได้ลง ลงชื่อไว้ถ้าหัวหน้าแจ้งไปมันก็เอากลับก่อน
อ่า
เพราะว่ามันมีเคสนี่อยู่แล้ว
ใช่
มันเคยเจออยู่ฉันเคยเจออยู่ คนเก่าเขาไม่ได้ลงชื่อเขาก็ยังเอา เอากลับได้เลยเองก็รอมันที่นี่ รอมันไปรอหน่วยกระเจ็บขวดที่มันหมด นี่ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็ไปดูตอน
ตรงไหนหมดแล้วก็เก็บขวด
ใช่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 เดี๋ยวเราไปดูตอน ถัดไปเลยนะครับผม
ครับตรงไหนหมดเราก็เก็บ
หมดแล้วก็เจ็บใส่รถใส่รถนะครับไปไปดู ถัดไปเลย ปกติมันจะไม่ล้นมานี่ไง
อ่า
งัวมันออกเยอะมันก็ต้อง
ถ้ามันออกเยอะก็
หาบอลใส่เสริมไง
อ๋อก็คือเสริม
เออ
ก็สรุปแล้วก็อายุเท่าๆกัน
ไล่ๆกันนั่นแหละ
อะไรกัน
หมุนรอบหมุนรอบของมันนั่นแหละมันมีรอบของมันอยู่
อยู่ฝั่งไหนวะ
ฝั่งนี้เพิ่มออกที่ตอนไปน่ะ เมื่อเช้า
ที่ตอนมาใช่ไหม
เออ แล้วจะฝั่งนี้ที่นี่ นะปอนมันเลย นี่ครับฝั่ง อันนี้งัวเสริมนะครับคอกเสริมนะครับผม เยอะครับคอก
อ๋ออ๋อโอ้ย ตัวนี้มันเหมือนแกะเหมือนแพะเลยไหม เนี่ยสีสวยเลยตัวนี้
มีหมดแหละสีแดงก็มี
โอ้นี่มันออก
สีเทาก็มี
อย่างกับเสื้อกันหนาวเลย
มัน มันจะมีมาแบบนี้แหละงัว ปล่อยมาเลยใส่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 
เอากินกินเออโดดโดด สีสวยเลยตัวนี้ ว่าอะไรทำล้อมันสี่ล้อ
<laughs> มันไม่ได้เข็นก็เองเนี่ยมันไม่รู้หรอก
ป้าเลี้ยวไปทั่วเลย
ถ้ามันเข็นก็เองอะมันจะรู้ว่ามัน เจ็บแขนเจ็บขาขนาดไหน
ไปไป
ปล่อยมันเดี๋ยวกันคุณเขาว่า
แล้ว
นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอน การให้นมงัวนะครับก็ไม่ไม่ยากยุ่งยากมากมายนะครับ
อ่า
วันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับช่องบักสันบ้านนานะครับผมวันนี้ก็ถ่ายให้เพียงเท่านี้นะครับมันยาวเกินแล้วนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า